ค่ะมากินข้าวส้มตำนะคะ นี่แหละค่ะ ส้มตำนี้นะคะ แบบนี้นะคะ กินข้าวกับไก่ทอดนะคะส้มตำไก่ทอดค่ะ นี่ค่ะ นี่อร่อย กินเหมือนเดิม ขาดไม่ได้ ค่ะ โหระพาบ้าน ปลอดสารพิษ ส้มตำ ไก่ทอดขาน่องไก่นะคะ กับข้าว ส้มตำไทยปลาร้า ส้มตำใช้ช้อนก่อนนะคะ ไก่ทอด กินกับส้มตำค่ะ ใส่ถั่วนะคะถั่วป่นแล้วตำลงไปนะคะส้มตำไทย แบบบ้านๆนะคะไม่มีอะไรมากนะคะ โหระพาบ้าน อร่อยด้วยกันค่ะ น่องไก่ เย้น่องไก่ทอดค่ะ กินกับส้มตำข้าว อร่อยอร่อย อร่อยมากเลยนะคะ ตำใส่ถั่ว ไม่มีถั่วฝักยาวนะคะ เพราะล้างตู้ เก็บมาตามส้มตำเก็บผักมา อร่อยนะคะเนี่ย พริก5 เม็ด พริกตำเนี่ย5 เม็ด ไก่ทอดเขาหมักนุ่มดี เป็นน่องไก่ค่ะน่องละ15 บาท 15 บาทแค่นี้25 บาทนะ น่องเดียว นี่ค่ะ ซื้อมา2น่องก็30นี่ค่ะกินเลยจ้ะ อร่อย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  เราไม่ใส่เค็มนะคะมาก เวลาแม่ค้าก็ใส่ปูใส่นี่ปูกินไม่ได้ค่ะเค็ม นี่ค่ะเนื้อ เนื้อเขานุ่มอะเนื้อไก่ทอด คลิปส่วนมากนะคะจะกินส้มตำนะคะแล้วก็จะถ่ายทอดบ่อยเพราะเราชอบกินใช่ไหมไม่ส้มตำปูส้มตำปลาร้าส้มตำรวมมิตรส้มตำอะไรแล้วแต่นะคะมีขนมจีนนะคะ ส้มตำก็เป็นอาหารประจำแล้วนะคะ ของชาติเลย ทุกภาค กินส้มตำหมด ชอบกัน อันนี้เราล้างน้ำค่ะ อยากกินบ้างนะคะ ไปให้เขาตำก็ไม่สะใจตำเองดีกว่า มะละกอใบเดียว10 บาท เครื่องแกงก็ในบ้าน มะเขือเทศเนี่ยมันมีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยนะคะ กินไปสดไป เอ๊ะอร่อยนะคะนี่ แต่พระองค์ใหญ่ขอเก็บหน่อยนะคะอาย ไม่อายหรอกค่ะ เดี๋ยวพระท่านหิว นี่ไก่ทอดอร่อย นุ่มนะคะแป้งข้าวทอดนะคะ เข้าถึงข้างในเลย นุ่มเข้าถึงข้างในเลยนะคะ จิ้มนี่ไปหน่อย จิ้มส้มตำ เนี่ยกินแบบนี้ค่ะส้มตำถั่วส้มตำไทยถั่วไม่ใส่ปูไม่ใส่อะไร แบบว่าใส่น้ำปลาร้านิดหน่อย อร่อยได้แล้ว น่องมันยังไม่หมดเลย เหลืออีกน่องนึงนะ ประหยัด เรากินแบบบ้านๆเราใช้มือ ไปท้องทุ่งนานะคะ ไปตำส้มตำในท้องทุ่งนานะ อร่อยค่ะย่างปลา ที่หมดแล้วค่ะส้มตำเนี่ย แต่ข้าวไม่หมด ก็ ขอจบคลิปนี้เป็นเท่านี้แล้วกันนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ จงมีแต่ความสุขค่ะ เดินทางไปไหนนะคะก็ขอให้พบแต่สิ่งที่ดีนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะบ๊ายบายจ้าว่าเราจะมากินคลิปอะไรกันต่อไปนะคะสวัสดีบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะบ๊ายบายจ้า